สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปแนวนี้ครับ จะเป็นคลิปไกด์แนวทาง การเลือกการ์ด Artifact จากอีเวนต์ NewYear Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มีเพื่อนๆ คอมเมนต์เข้ามาถามถึงไกด์แนวทางการเลือกเซต Artifact นะครับ ว่า Artifact อันไหนเนี่ยเราควรจะหยิบมาก่อนดีนะครับ เพราะกิจกรรมสุ่ม Artifact ที่ต้องการ กิจกรรมนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ rare นะครับ ปีหนึ่งเนี่ยมันมาเพียงแค่ครั้งเดียวหรือ สอง ครั้งเท่านั้นนะ และบางครั้งการ์ด Artifact ที่มาเนี่ยมันก็เกลืออีกด้วยนะครับ แต่สำหรับกิจกรรมในรอบนี้นะครับต้องบอกว่าเซตการ์ดดีๆเนี่ยมันมาครบหมดเลยเพื่อนๆ และผมก็เชื่อว่าผู้เล่นหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้เล่นใหม่ หรือว่าผู้เล่นเก่าที่เพิ่งกลับมาเล่นอีกครั้งนะครับก็อาจจะไม่รู้ว่าเราเนี่ยควรจะหยิบใบไหนมาก่อนดีนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสรุปการ์ดที่สำคัญนะครับว่าเซตไหนเพื่อนๆควรจะเลือกควรจะมีไว้ใน ไอ ดี นะครับแล้วก็เซตไหนนะครับสำคัญรองลงมาเป็น step ไปเลยนะครับและก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าเซตไหนมันสำคัญเนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับผมขออธิบายกิจกรรมนี้คร่าวๆก่อนนะสำหรับกิจกรรมนี้มันจะเป็นกิจกรรมสุ่มนะเพื่อนๆขึ้นชื่อว่าสุ่มเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่มีอะไรการันตีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับและของที่เพื่อนๆจะต้องไปหาเพื่อมาใช้ในการสุ่มนะครับก็คือไอเทมชิ้นนี้ครับผลึกแห่งกาลเวลานะครับโดยผลึกแห่งกาลเวลาอันนี้เนี่ยมันก็จะสามารถหาได้จากช่องทางตามนี้ครับหลักๆเนี่ยก็คือจากอีเวนต์ในเกมช่วงนี้ทั้งหมดเลยนะและถ้าเพื่อนๆเข้าร่วมทั้งหมดนะครับหินผลึกแห่งกาลเวลาที่เพื่อนๆจะสามารถรับได้สูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบ ชิ้นด้วยกันนะเพราะฉะนั้นการใช้ไอหินอันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันมีความสำคัญมากๆนะครับเราควรจะสุ่มเซตสำคัญอันดับต้นๆก่อนแล้วค่อยสุ่มไล่มาเป็น step นะครับจะคุ้มค่ามากที่สุดนะและสำหรับเซตที่มาในรอบนี้นะครับอย่างที่บอกไปมันมีเซตดีๆอยู่ในนี้เกือบทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆลองเลื่อนดูครับโอ้โหบอกเลยว่าการรอบนี้เนี่ยมันมาเยอะมากนะแน่นอนว่ามันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับข้อดีอย่างที่บอกไปนะครับมันมี choice ให้เราเลือกเยอะมากนะส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือโอกาสเกลือเนี่ยมันก็เยอะเพื่อนๆเพราะการที่มาเนี่ยมันเยอะเกินไปนะครับเยอะแบบเยอะมากเลยนะครับอันนี้เนี่ยบอกเลยว่า เป็นครั้งแรกนะครับที่ทีมงานเขาใส่การ์ด Artifact มาเยอะขนาดนี้นะคือทุกที่เนี่ยทีมงานเขาจะแบ่งๆมาบ้างนะครับรอบนี้เนี่ยทีมงานเขาจับยัดมาเกือบทั้งหมดเลยนะและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราก็มาดูเซตที่น่าสนใจดีกว่าว่ารอบนี้เนี่ยมันมีเซตไหนน่าสนใจบ้างนะครับหลังจากที่เราดูเซตที่น่าสนใจทั้งหมดแล้วเดี๋ยวผมจะมาไล่ step ให้เพื่อนๆอีกทีนึงนะว่าอันไหนเนี่ยเพื่อนๆควรจะแลกมาก่อนนะครับก็สำหรับเซตแรกสุดเลยนะครับที่น่าสนใจเริ่มจากเซต number ที่สิบสี่เพื่อนๆอันนี้ครับสามเกลอจอมซนนะครับเซตนี้จะสามารถเพิ่ม damage ที่อัศวินพวกพ้องสร้างแก่ศัตรู ห้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่สามารถใช้ได้ใน พี วี พี แล้วก็ศึกทำลายล้างนะครับสำหรับเซตนี้นะครับเอาจริงมันเป็นเซตที่ใช้คอนเทนต์ พี วี อี เยอะมากๆเพื่อนๆแต่ อันนี้ผมมีแต่นะคือช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่าเซตแยกย่อยตามเผ่าพันธุ์เนี่ยมันเริ่มดีขึ้นมากนะครับทำให้เซตนี้คนก็หยิบมาใช้น้อยลงนะครับแต่ถามว่ามันยังดีอยู่ไหมเอาจริงมันก็ยังดีเพื่อนๆเพราะว่ามันสามารถเพิ่ม damage ให้กับศัตรูได้แบบไม่มีข้อกำหนดอะไรเลยนะครับก็สำหรับเซตนี้นะครับมันจะขาดอยู่ใบเดียวเพื่อนๆก็คือใบนี้นะ บี จี ศูนย์ สาม สาม ครับสนามฝึกลีโอเนสนะครับแล้วก็เซตต่อมานะครับที่น่าสนใจนะอ่ะนี่ครับ <laughs> เซตยี่สิบสามเพื่อนๆฉลองวันโกหก สองพันยี่สิบสอง นะครับสำหรับเซตนี้น่าสนใจตรงไหนนะครับน่าสนใจสำหรับเพื่อนๆที่เก็บการ์ด Artifact มาครบตลอดอยู่แล้วนะครับเพราะเซตนี้มันเป็นเซตระดับ ยู อาร์ ทั้งหมดเลยเพื่อนๆที่สำคัญเวลาที่เราสุ่มได้การ์ดซ้ำเนี่ยมันจะแปลงเป็นวัตถุดิบไว้ใช้ในการปลดเลเวลเซตด้วยนะเพราะฉะนั้นใครที่เก็บเซตการ์ดครบอยู่แล้วนะครับก็แนะนำให้มาแลกเป็นเซตนี้นะแล้วก็ต่อมานะครับเซตที่น่าสนใจจะเป็นเซตเบอร์ ยี่สิบหก เพื่อนๆวิธีรับมือของแต่ละคนนะครับสำหรับเซตนี้ข้อดีก็คือจะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานอัศวินผู้พ้องที่มีอัตลักษณ์แร็กนาร็อก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง effect debuff ที่ติดบนตัวศัตรูได้นะครับจำกัดทั้งหมด หก ครั้งนั่นหมายความว่าถ้าศัตรูติด หก debuff ขึ้นไปนะครับทั้งทีมเราเนี่ยจะได้โบนัส stat พื้นฐานนะครับเพิ่มมาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็ต่อมาครับจะเป็นเบอร์ ยี่สิบเจ็ด ครับซัมเมอร์สุดพิเศษสำหรับเซตนี้นะครับใครที่ดูคลิป พี วี พี ชั้นสูงผมบ่อยๆเอาจริงเซตนี้เนี่ยผมหยิบมาใช้บ่อยอยู่นะเพราะมันสามารถเพิ่มอัตราทนทานของอัศวินผู้พ้องได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าเป็นเซตสำคัญสำหรับทีมสายถึกนะครับอันนี้แล้วก็ต่อมาจะเป็นเบอร์ที่ สามสิบ ครับก็สำหรับเซตนี้นะครับจะเป็นเซตสำหรับแก๊งเจ็ดหายนะเพื่อนๆมันจะทำให้แก๊งเจ็ดหายนะที่เข้าร่วมต่อสู้ใน พี วี พี แล้วยังมีชีวิตอยู่นะครับจะเพิ่ม stat พื้นฐาน ห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับลด damage ที่ได้รับถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นเซตที่ สามสิบเอ็ด นี่ครับฉลอง ห้าสิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับเพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิตของพวกพ้องเผ่าไม่ระบุ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อติด effect debuff นะครับเบอร์ที่ สามสิบสาม ครับฉลองครบ สามสิบห้า ปี Grand Cross นะครับสำหรับอันนี้จะเป็นเซตของทีมตั้งท่าเพื่อนๆสามารถลด damage ที่ได้รับของอัศวินผู้พ้องที่ตั้งท่าอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและยังเพิ่มอัตราฟื้นตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ได้รับ damage จากการใช้ skill ของศัตรูซึ่งสามารถ stack ได้สูงสุดถึง ห้า ครั้งนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราเก็บครบ ห้า stack นะจะสามารถลด damage ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราฟื้นตัวได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นเซตเบอร์ที่ สามสิบหก ครับฉลองครบ สาม ปี เจ็ด บาปนะครับสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินผู้พ้องทั้งหมด สามเปอร์เซ็นต์ ต่ออัศวินผู้พ้องเผ่านางฟ้าที่อยู่ในสนามรบ หนึ่ง คนจำกัดได้ทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันนะครับก็สำหรับใครที่เล่นทีมเผ่านางฟ้านะผมบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่ดีมากๆนะครับเพราะมันสามารถช่วย boost stat พื้นฐานได้ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับและต่อมาครับจะเป็นเซตเบอร์ สี่สิบ เพื่อนๆท้องฟ้าทะเลและฤดูร้อนนะครับก็สำหรับเซตนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นผมหยิบมาใช้บ่อยมากๆในช่วงนี้นะทั้งคอนเทนต์ พี วี อี แล้วก็ พี วี พี เลยนะครับเพราะเซตนี้นะครับมันจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีอัศวินพวกพ้องทั้งหมด สามเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องที่กำหนดในสนามรบ หนึ่ง คนได้นะครับนั่นหมายความว่าเราจะสามารถ boost พลังโจมตีของอัศวินพวกพ้องทั้งหมดได้สูงถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่อันนี้มีแต่ด้วยครับเพราะว่าเซตนี้เนี่ยมันจะใช้ได้เฉพาะเผ่ามนุษย์แล้วก็เผ่าไม่ระบุเท่านั้นนะแล้วก็ต่อมาเซตเบอร์ที่ สี่สิบเอ็ด ครับฉลองครบ สามจุดห้า ปี เจ็ด บาปนะครับเซตนี้ก็สามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องที่มีอัตลักษณ์ เจ็ด บาปนะครับได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม damage ที่สร้าง อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่มีเอฟเฟกต์ debuff นะครับสำหรับใครที่เป็น main ทีม เจ็ด บาปนะครับ Artifact เซตนี้ก็ถือว่าเป็นเซตที่น่าสนใจนะโอเคครับก็หลักๆนะครับเซตที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้เลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็มาสรุปเลยนะครับเซตไหนที่เพื่อนๆควรจะมีติดไว้ใน ไอ ดี ก่อนนะก็สำหรับอันแรกสุดเลยนะครับสำคัญที่สุดเลยผมขอยกให้เป็นเซตเบอร์สี่สิบครับ อันนี้เลยเพื่อนๆท้องฟ้าทะเลและฤดูร้อนนะครับผมบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่ใช้คุ้มค่ามากๆทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี ใครที่ยังขาดใบไหนอยู่กดอันนี้ให้ครบก่อนเลยนะก่อนที่จะไปเซตอื่นนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นเบอร์ที่สามสิบหกครับฉลองครบ สามจุดห้า ปี เจ็ด บาปนะครับจะเป็นเซตที่ไว้ใช้ boost stat ของอัศวินพวกพ้องเผ่านางฟ้านะก็สำหรับเผ่านางฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็น พี วี อี หรือว่า พี วี พี นะครับณ meta ปัจจุบันบอกเลยว่าได้ใช้เยอะมากๆนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆสามารถปลดเซตนี้ได้นะครับได้หยิบมาใช้แน่นอนนะก็สำหรับเซตที่จำเป็นต้องมีใน ไอ ดี เนี่ยผมให้เป็นสองเซตเมื่อสักครู่ที่ผมเพิ่งพูดไปนะแล้วก็ต่อมาคราวนี้เนี่ยมันจะเป็นเซตเฉพาะทางแล้วเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนที่เล่นทีม comp ไหนเป็นหลักนะครับก็สามารถเก็บเซตเหล่านี้เพิ่มเติมได้นะโดยเซตแรกครับเบอร์ยี่สิบหกครับจะเป็นเซตสำหรับทีมที่มีอัตลักษณ์แร็กนาร็อกนะครับแล้วก็ต่อมาเบอร์ยี่สิบเจ็ดครับซัมเมอร์สุดพิเศษสำหรับคนที่ชอบเล่นทีมสายถึกนะครับเซตนี้เนี่ยควรจะปลดไว้นะแล้วก็ต่อมาจะเป็นเบอร์สามสิบนะครับสำหรับเบอร์สามสิบก็คือเซตของแก๊งเจ็ดหายนะนะครับในโหมด พี วี พี ด้วยนะสำหรับคนที่เป็น main เจ็ดหายนะนะอาจจะต้องรอลุ้นปีนี้ครับว่าจะมีตัวละครที่สามารถทำให้ทีมเจ็ดหายนะเนี่ยมันกลับเข้ามาสู่ meta ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ต่อมา เบอร์ที่สามสิบเอ็ดครับฉลองห้าสิบล้านดาวน์โหลดนะครับใครที่เป็น main comp ไม่ระบุแล้วก็ต่อมาสามสิบสามนะครับสำหรับคนที่อยากจะให้ตัวละครตั้งท่ามีชีวิตยืนยาวนะครับก็อาจจะปลดเซตนี้ไปลองใช้กันดูได้นะแล้วก็สุดท้ายเบอร์สี่สิบเอ็ดสำหรับคนที่เป็น main comp เจ็ดบาปนะครับก็อย่าลืมไปปลดเซตนี้กันไว้ด้วยนะและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่หรือว่ากลัวเกลือเนี่ยเอาจริงเพื่อนๆมาลุ้นสนามฝึกเรียวเนตไว้หนึ่งใบก็ได้นะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆปลดเพียงแค่ใบนี้ใบเดียวนะครับอีกสี่ใบที่เหลือในเซตเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปหาได้จากในเกมพอเซตนี้สามารถเอาไปใช้เพิ่ม damage ในคอนเทนต์ พี วี อี ได้หมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าเอฟเฟกต์ณปัจจุบันเนี่ยมันก็อาจจะต่ำกว่าเซตอื่นพอสมควรนะแต่อย่างที่บอกไปเซตนี้เนี่ยคือเพื่อนๆขอแค่ใบเดียวไงแต่ว่าเซตอื่นเนี่ยมันจะต้องแบบไปลุ้นหลายใบนะครับมันก็มีโอกาสเกลือนะเพราะผลึกแห่งกาลเวลามันหาได้สูงสุดเพียงแค่สามสิบชิ้นเท่านั้นนะครับโอเคก็มาเดี๋ยวผมลองสุ่มสักหน่อยแล้วกัน อ่ะมาลองดูครับว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับรู้สึกว่าโอกาสออก สี่เปอร์เซ็นต์ ป่ะเอ้ยโอเคได้เลยเพื่อนๆนี่นะครับได้เลย เฮ้ยเอาจริงดวงผมดีนะเนี่ย <laughs> โอ้โหเอามาดวงดีกับอะไรแบบนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ดีใจเลยนะ อ่ะก็นี่ครับพอได้ปุ๊บเราก็สุ่มใหม่ได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะได้การ์ดซ้ำนะ อ่ะลองอีกสัก สองสาม ทีแล้วกัน โอเคอันนี้เกลือนะครับคือโอกาสได้เนี่ยมันอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อนๆโอกาสมันโคตรน้อยนะเอาจริง ดูดิโอ้โหไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาจริงรอบนี้ยากมากนะคือรอบที่แล้วอ่ะไม่ใช่รอบที่แล้วดิสองรอบก่อนหน้านี้เนี่ยบอกเลยว่าโอกาสโคตรง่ายเพื่อนๆโอ้โหรอบนี้ยากจัดอ่ะยากจัดจัดเลยนะ โอเคเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องลองวางแผนกันดูดีๆนะครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมสุ่มไปสิบใบแล้วปะเพิ่งได้มาอันเดียว <laughs> โคตรเกลือ เลทมันเท่ากับเปิด Gacha เลยนะเนี่ย มาไหมอ่ะเอาให้หมดเลยไหนๆก็ถึงขั้นนี้แล้ว โอ้โหสิบหกใบนะครับเพิ่งได้หนึ่งใบ โอเคน่าจะได้ใบเดียวมั้งเนี่ย สุดท้ายครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆโอ้โหบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เกลือมากนะครับก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่เปิดแล้วนะครับผลประกอบการเป็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาบอกผมหน่อยนะว่าแต่ละคนอาการเป็นยังไงนะครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับ
何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。